ชกมวยในรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวท
สวัสดีครับ ไฟต์คลาสสิกครับรายการที่จะนำเอามวยโลกแห่งความทรงจำในอดีตกลับมารำลึกความมันและความคลาสสิกกันอีกครั้งนะครับ
ตุ๊กเขาทรายกาแล็กซี่ถ่ายทอดสดมาถึง บนเกาะคูราเซาที่เป็น
สัปดาห์นี้ครับต่อเนื่องกับซีรีส์การป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกของเขาทราย
อเมริกาใต้
แกแล็กซี่ครับนี่เป็นการ
ทางสถานีมวยคลาสสิก
ป้องกันแชมป์ครั้งที่สี่ครับในรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวท ของสมาคมมวยโลก WBA นะครับ วันนั้นเขาทรายหรือว่าพิระของเรานี่ออกนอกบ้านครั้งแรกเลยครับบินข้ามน้ำข้ามทะเลไป ป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกกับ
ครับสถานีก็กำหนดการ
รองแชมป์โลกอันดับหนึ่งนะครับชาวเวเนซุเอลาครับอิสราเอลคอนเทรรัสครับที่
กันยกละสามนาทีพักหนึ่งนาที
เห็นกันอยู่นี่ครับ วันนั้นทีมงานของเขาทรายนี่ก็นำโดยเฮียแม้ครับคุณแชแม้นิวัฒน์เหล่าโสนวัฒน์คนขวามือเมื่อสักครู่
มีการแนะนำนักมวยและทีม มาอิสราเอลคอนเท ท้าชิงชาว
นำทีมไปเช่นเคยนะครับพิธีกรบนเวทีครับแนะนำอิสราเอลคอนเทรัสเลยครับ
เวเนซุเอลาครับทางด้าน
ผู้ท้าชิง แล้วก็แนะนำแชมป์โลกแล้วครับ
ตอนนี้
นาทีนั้นนี่เริ่มจะใช้คำว่าขวัญใจชาวไทยแล้วครับ
ครับ
เขาคอนะยืนยิบอยู่ข้างหลังครับฝาแฝดแล้วก็โกฮงครับคุณพงษ์ถาวรวิวัฒน์บุตรเป็นเทรนเนอร์เหมือนเดิม
วาง ด้วยความ พร้อมไป เริ่ม หนึ่งเริ่มขึ้นแล้ว มีป้ายบอกยกโดย
กำหนดสิบห้า ยกนะครับ
ที่
ป้องกันแชมป์โลกครั้งที่สี่และเป็นไฟต์บังคับด้วยนะครับอิสราเอลคอนเทรัสนี่เป็นรองแชมป์โลกอันดับหนึ่งครับ เรียกว่าแหมกำลังฟอร์มสดเลยทีเดียวครับวันนั้นนี่คอนเทรัสอายุยี่สิบห้านะครับ เบญจเพสพอดีครับขณะที่เขาทรายวันนั้นยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับยกที่หนึ่งครับเริ่มต้น
ยกที่หนึ่งเริ่มแล้ว สายมาก่อนยับขวาทักทายทีหนึ่ง
วันนั้นชกกันที
เลยยับซ้าย่
เซ็นโทร เดปอร์ติโว คอซูนะครับเป็นสนามฟุตบอลในเมืองวิลเลมสตัด
เร็ว
บนเกาะคูราเซาครับ
โยกตัวหลอกและยับซ้ายยังไม่ถึง
เกาะคูราเซานี่อยู่ในอเมริกาใต้นู่นเลยครับ
เขาซ้ายยังกระปี้กระเป๋า เหลือยับซ้ายไม่ถึงเหมือนกัน
แล้วก็เป็นอาณานิคมของเนเธอร์แลนด์นะครับ เรียกว่าบินอ้อมโลกเลยครับทีมงานของเขาทราย
ยับซ้ายไม่โดนนะครับเขาซ้ายยังจดจ้องอยู่
อย่างที่เรียนครับนำไปโดยเฮียแม้นะครับม
เรือต่อยขีวาทีไม่โดน
โกฮงครับเป็นเทรนเนอร์มีเขาคอครับแล้วก็ทีมงาน
ยับซ้ายเขาซ้ายยับขวาตามกลับมา
ก็จิมมี่สิทธิ์ไฟแดงครับว่าแหมพี่เลี้ยงครับอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ต้น
เรือยับซ้าย เรือยับซ้ายที เขาซ้ายยับ
อิสราเอลคอนเทรัสนี่กางเกงสีขาวนะครับ ท่าทางคล่องแคล่วว่องไวครับ
เรือต่อยขวา
วันนั้นนี่สถิติคอนเทรัสนี่ชนะ
เรือยับซ้าย
ยี่สิบสี่เสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครนะครับ
เรือยับซ้ายทีหนึ่ง
ในจำนวนชนะยี่สิบสี่นี่น็อกถึงสิบหกก็เรียกว่าไม่ธรรมดาครับ
เขาซ้ายยับขวาแล้วชก ยับขวาสองหมัดเข้าที่หน้าของอิสราเอล
วันนั้นนี่แหมชกในเรียกว่าในถิ่นก็ว่าได้ครับเพราะว่าเกาะคูราเซานี่ก็อยู่ใกล้ๆกับเวเนซุเอลานั่นนะครับ
อิสราเอลเดินหน้าเข้ามา
เรานี่เป็น
ยับซ้าย
มวยจากเมืองลากัวราครับในเวเนซุเอลาส่วนเขาทรายนี่เพชรบูรณ์ครับ
ยับซ้ายไม่ถึง
เมืองมะขามหวาน
เป็นเพียงยกที่หนึ่ หนึ่งเท่านั้นนะครับอิสราเอลต่อยขวาเขาซ้าย
วันนั้นไปนี่
ซ้ายอีกทีหนึ่งที่บริเวณลำตัว
เรียกว่าอย่างที่เรียนครับว่าเขาทรายนี่โอ้โหบินอ้อมโลกครับเดินทางเป็นวันนะครับ
ยับยับซ้าย
กว่าจะไปถึง
เขาซ้ายก็โยกหลบหมัดได้ดีมาก
นี่ไปล่วงหน้าการชกสองสัปดาห์นะครับ
เสียต่อยขวา
แล้วก็ออกนอกบ้านเรียกว่าชกต่างประเทศไฟแรกในชีวิตเลยครับสำหรับเขาทราย
ซ้าย อิสราเอล จะสูงกว่าเขาซ้ายเล็กน้อยนะครับสูงกว่าเขาซ้ายเล็กน้อยแล้วช่วงชกยาวกว่าอิสราเอลต่อยขวา
คอนเทรัสนี่ไม่มีเกรงแชมป์โลกเลยครับเดินจ้วงแล้ว
เสือยับซ้ายเขาซ้ายยับขวาตอบมา
ดูครับขยับโยกศีรษะเข้าหาท่าทางคล่องแคล่วทีเดียวครับยิงขวาซ้ายมาแล้ว
เสือต่อยขวา ไม่เปลี่ยน โยกหลบไปได้
เขาทรายยังไม่รีบนะครับดูชั้นดูเชิง โดนขวาคอนเทรัสไปสองหมัด
ต่อยซ้ายที่หน้าของอิสราเอลบ้าง
เรียกว่าเป็นพิมพ์นิยมครับเรียกว่าเป็นสไตล์นักมวยไทยก็ว่าได้ครับส่วนใหญ่เนี่ยจะ เครื่องร้อนช้าหน่อยครับสองสามยกแรกเนี่ยจะดูเชิงไว้ก่อนเข้าซ้ายยิงซ้าย นาทีนั้นนี่แหมแฟนๆเริ่มให้การยอมรับนับถือนะครับหลังจากป้องกันตำแหน่ง โดยเฉพาะไฟที่สองที่แหม
ต่อย
ชนะราเวลโอโรโนเด็ดขาดนะครับ
ขวาตัวโดนอีกทีหนึ่ง
เรียกว่า แฟนๆเริ่มจะ
ขวา
เริ่มจะเรียกว่าคำว่าขาวควายเนี่ยหายไปแล้วครับนาทีนั้นไม่มีใครเรียกแล้วครับ
ขวาแล้วต่อยซ้าย ไป
แล้ววันนั้นนี่ช่องเจ็ดสีนี่ถ่ายทอดสดมาเลยนะครับ
เข้าหา
บ้านเรานี่แหมผู้บรรยายยังจำได้ครับว่าช่วงเช้าๆเลยครับ
เข้ามาเขาซ้ายโยกลงไป หมดยกที่หนึ่งครับ
ตื่นขึ้นมาดูกัน
เป็นของอิสราเอลคอนเทรัสไปก่อนนะครับ
หมดยกที่หนึ่ง ยกสองครับว่ากันต่อ
พยายามจะลุยนะครับ
คอนเทรัสนี่ก็เรียกว่าเป็นที่หมายมั่นปั้นมือเลยครับของแหมวงการมวยเวเนซุเอลาเขา
พยายามโยกโยกตัวก็เขาซ้าย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับแหมมวย
เขาซ้ายต่อย
ท่านประธานนะครับ <laughs> ของ ดับเบิลยู บี เอ ครับ ก็เป็นเวเนซุเอลาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่แหม
ขวาไว้แล้วต่อยซ้าย
ดึงไปชกในถิ่นด้วยวันนั้นนี่แฟนๆก็เป็นห่วงเขาทรายพอสมควร โดนขวาเข้าไปแล้วครับแหมข้างล่างเนี่ย แฟนๆมวย ก็เรียกว่าเวเนซุเอลาก็ว่าได้แหละครับก็เชียร์กันใหญ่
ซ้ายต่อยขวา ต่อยขวาสองที
เขาทรายนี่อย่างที่เรียนนะครับว่าไปก่อนสองสัปดาห์นะครับแล้วก็แหม ช่วงนั้นนี่เป็นข่าวฮือฮามาบ้านเราครับโอ้ยบวกกันแล้ว ขวากับขวาครับ นี่มวยคนละการนะครับ
ยับซ้าย
คอนเทรัสนี่มวยขวาครับเขาทรายเป็นมวยซ้าย
เขาซ้ายบุกบ้างครับต่อย
เริ่มจะจ้วงแล้วครับเขาทรายอือหือ
เอาละครับแลกหมัดกันแล้วไม่กลัวใครแล้วครับทีนี้
เอาละครับ
เดี๋ยวถอยฉากออกไปต่อยขวาไปที่หน้า
ค้างกันเอาไว้ครับว่าเขาทรายนี่แหมไปกุราเซาคราวนั้นนี่ <laughs> เป็นข่าวฮือฮาครับ เรียกว่ามีน้องนางสาววัยรุ่นรายหนึ่งครับมามาเรียกว่า ชื่นชมชื่นชอบเลยครับ
ขวาไม่ได้
เห็นเขาทรายว่ายน้ำออกกำลังกายอยู่ในสระน้ำที่โรงแรมนี่ ก็มาเรียกว่าสานสัมพันธ์นะครับว่ากันอย่างนั้น
มา
มีภาพถ่ายนี่ ลงหนังสือพิมพ์บ้านเรานะครับที่เขาทรายนี่ สวมกางเกงว่ายน้ำนั่งอยู่ริมสระโดยมีน้องจีน่าครูซครับแหมชื่อ อายุสิบหกเท่านั้นครับแล้วก็นั่งคู่กันแหมแฟนๆมวยชาวไทยตอนนั้นก็บอกว่าโอ้โหเขาทราย
ต่อยขวาที่ลำตัวเอต่อยซ้าย
แหม ก็แซวกันขำๆเลยครับว่ากลัวเขาทรายจะไม่มีแรงครับว่าเข้าไปนั่น
ซ้ายเดิน
แต่ว่าจริงๆแล้วนี่แหมนักมวยอาชีพครับ
ยืนปักหลัก
เอาแล้วครับเขาทรายลุยคอนเทรัสก็โต้น่าดู คือแหมนักเขาทรายนี่เป็นมวยที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับวินัยนี่สุดยอดนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนอกลู่นอกทาง ก่อนชกนี่ไม่มีครับหลังชกว่ากันอีกทีครับ
ซ้ายที่ บริเวณศีรษะ
เขาทรายลุยครับยิงซ้าย
ซ้ายทิ้งหมัดซ้าย
ยิงซ้ายลำตัวโอ้โห
แล้วต่อยขวาที่หน้าของอิสราเอลทีนึง
เอาละครับฮุกขวาเริ่มจะต่อยเข้าเลยครับคอนเทรัสก็คืนซ้ายมาหมัดหนึ่ง
เดี๋ยวยับซ้าย
ขยับขยับเข่าซ้ายไม่เข้าสามเหลี่ยมนะครับหมุนหนีออกมา
ซ้ายบ้าง ซ้ายซ้ายที่ลำตัว
บุษสินบนเวทีวันนั้นเป็นปานามานะครับคาร์ลอสเบโรเกลนี่ก็ห้ามเขาทรายบ่อยครับ
จี้เข้าไปนะครับต่อยซ้ายต่อยขวาบนยกที่สอง ยับซ้ายเอาไว้
หมดยกครับขึ้นยกที่สามครับว่ากันต่อกำหนดสิบห้ายกนะครับ คอนเทรัสยังดูครับยังคล่องแคล่วครับยังเปรียวทีเดียวครับ
ซ้ายที่ลำตัว เอาซ้ายยับซ้าย
ตอนแรกนี่ออกมาเดินขู่ครับตอนหลังเขาทรายนี่คืนยกสามนี่เขาทรายเริ่มเดินครับแกก็ออกลูกพลิ้วแล้วครับคอนเทรัส
ต่อยขวาที่หน้าเขาซ้าย หมัดซ้ายเอาไว้
ขยับขยับ
เฮ้ยยังทำอะไรไม่ถนัดนัก
ต้องดูครับว่าเขาทรายจะเบียดได้ขนาดไหนครับ โดนฮุกซ้ายมาหมัดหนึ่ง
เอาซ้ายต่อยท้องนะครับอิสราเอลต่อยซ้าย
ตุยลำตัวแล้วเขาทราย เอาละครับเริ่มจะเบียด อัปคัต
ซ้ายเดินจี้เข้าไป ต่อยซ้ายที่ท้อง
แหม
วิ่งหมัดขวานะครับ
เขาทรายนี่ช้ากว่านะครับ กว่าจะต่อยได้หมัดหนึ่งคอนเทรัสนี่มาหนึ่งสองสามไปแล้ว โดนหนึ่งสองไปอีกเขาซ้ายยิงซ้ายไม่เข้าอีก
ซ้ายต่อยซ้ายที่ลำตัว
ซ้ายลำตัวโอ้โหเอาละครับขวาอีกหมัดหนึ่ง
ต่อยขวาที่หน้าของเขาซ้ายเบาๆ
ลุยครับเขาซ้าย เริ่มจะเบียดแล้วครับต้องใช้ความแข็งแกร่งเข้าสู้นะครับแหมจังหวะฝีมือความเร็วนี่เป็นรองครับยิงซ้ายลำตัวไปอีกหมัดหนึ่ง
ซ้าย ซ้ายเดินจี้เข้าไปอิสราเอลต่อยฮุกขวา
วันนั้นนี่แฟนมวยชาวไทยก็ลุ้นกันทั้งประเทศนะครับ
ไม่โดนถนัดนัก
ช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสดมานี่เสียงบรรยายนี่เป็นคุณจักรพันธ์ยมจินดานะครับ นี่น่าจะเป็น ไฟเดียวเลยด้วยซ้ำนะครับของเขาทรายที่ขึ้นชกโดยมีตำแหน่งแชมป์โลกเป็นเดิมพันแล้ว
ตอนนี้ถอยนะครับ เขาซ้ายหาจังหวะที่พยายามที่จะ
ผู้บรรยายไม่ใช่คุณวิเชียรนิลิกานนท์นะครับ
ที่ลำตัวนะครับ
วันนั้นนี่เป็นคุณจักรพันธ์ยมจินดาครับ
พยายามที่จะต่อยลำตัวของ
อัปคัต
อิสราเอลคอนเทรัส
แต่ผู้บรรยายจำไม่ผิดนี่น่าจะเป็นไฟเดียวเลยครับที่แหมนาเชียนนะครับไม่ได้พาเขาทราย
อิสราเอลต่อยขวาที่หน้าของเขาทราย
เดินลุยครับ
เดินต่อยขวาอีกทีหนึ่ง
คอนเทรัสนี่พยายามจิ้มแล้วออกซ้ายออกขวาไปเรื่อยครับยิงซ้ายแล้วเขาทรายยังคล่อมอยู่
มาต่อยซ้าย ไม่โดนนะครับคล่อมไป
อัปเปอร์คัต ฮุกคล่อมซ้ายลำตัว
ตัวอิสราเอลพยายามปิดป้อง
ตัดแหมพยายามจะเล่นล่างครับเขาทราย
ใช้ฮุก
คอนเทรัสอัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตโอ้โหโดนเต็มจะงอยคางครับเขาทรายเอียงออกไปแล้วครับถอยกรูดเลย โอ้โหเต็มเต็มเลยครับเกือบหล่นนะครับเมื่อสักครู่นี่
ฮุกขวาอีกทีนึงที่หน้า
แหมอัปเปอร์คัตขวามองไม่เห็นนะครับเขาทรายโดนเข้าไปเต็มจะงอยคาง คอนเทรัสจะซ้ำเอาโดนขวาเขาทรายครับโอ้โหบวกขวาหล่นเลยครับ คราวนี้หล่นจริงครับเขาทรายเมื่อสักครู่นี้แค่เกือบหล่นนับเลยครับเร็วเข้า
หนักเหมือนกัน
แปด โอ้โหกำลังจะซ้ำครับจะไล่ต่อยเพลินๆคอนเทรัส
ต่อไปได้
โดนเขาทรายบวกขวานี่หล่นคาหมัดเลยครับ โอ้สถานการณ์
เดินสู้กันมาอิสราเอลพยายามฮุกขวา
กำลังจะได้เปรียบอยู่แท้ๆครับคอนเทรัสโอ้โหเอาละครับตอนนี้นี่ออกมาถอยเลยครับเขาทราย เขาทรายเองก็ฟื้นแล้วนะครับอืมเอา ลุยครับแหมภาพเต้นหน่อยนะครับ
เขาทรายพยายาม
มวยนี่ชกกันไปเมื่อโอ้โห
ไปลำตัวอิสราเอลพยายามปิดป้องหมดยกสามครับ
หนึ่งพฤศจิกายนนะครับปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหกครับหมดยกนะครับดูภาพช้าอีกทีครับ คัดหมัดแรกนะไม่โดนนะครับแต่หมัดหลังเนี่ยครับโอ้โหเต็มจะงอยคางครับ เกือบหล่นนะครับเนี่ยแล้วเข่าซ้ายนี่ถอยกรูดออกไป คอนเทรัสเนี่ยดูครับปรีเข้าไปจะซ้ำนะครับ แต่ว่าซ้ำไม่ถนัด ดูข้างล่างแฟนมวยในเฮกันใหญ่ครับดูครับจังหวะตามจะเข้ามาซ้ำครับเข่าซ้ายปักหลักแล้วบวกฮุกขวาครับเต็มกรามครับ ร่วงพลอยเลยครับคอนเทรัส เอาครับว่ากันต่อครับยกสี่ ยกสามมีนับไปแล้วครับเขาทรายเนี่ยโดนไปหนึ่งเมาครับแต่ว่าคอนเทรัสเนี่ยโดนไปหนึ่งนับ ช่วงต้นคลิปนี้ลืมแจ้งครับมวยนี่ชกกันไปนู่นแหละครับอย่างที่เรียนครับหนึ่งพฤศจิกายนครับหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหกนะครับ
ที่สามนะครับ ที่ตาข้างซ้ายของเขาทรายรู้สึกว่าจะ
หรือว่าสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าครับ
บวมนิดๆเท่านั้นเองแต่อย่างไรก็ตามในยกที่สามนี้อิสราเอลก็ถูกนับถึงแปดแล้ว
เกือบสี่สิบปีมาแล้วนะครับ
จาก ขวาของเขาทราย
เขาทรายจ้วง
มายกที่มาดูยกที่สี่กันต่อไปนะครับ
เอาโดนขวาคอนเทรัสเอียงเข้ามาอีกแล้วครับเขาทราย ขวาคอนเทรัสนี่ไม่ธรรมดานะครับ
เขาทรายก็โดนหมัดของอิสราเอล
โดนเข้าจุดโฟกัสนี่หล่นได้ง่ายๆครับ
เหมือนกันเมื่อสองยกที่ผ่านมานั้น ถึงกับเป๋ไปแต่อย่างไรก็ตาม
เขาทรายยิงซ้ายลำตัว
การของเขาทรายนั้นก็ฟื้นขึ้นมาเร็วมาก
เอาละครับ เริ่มใช้อาวุธถนัดแล้วครับเขาทรายตุ้ย
ขณะที่เขาทรายถูกแปดทีเดียวแล้วครับ
เรียกว่าจ้วงยุงข้าวอย่างเดียวครับตอนนี้
อิสราเอลใช้พยายามใช้หมัดฮุกขวานะครับ
ดูครับแทบจะวิ่งเข้าใส่แล้วเขาทรายอัปเปอร์คัต
บริเวณใบหน้าและปลายคางของเขาทรายเขาทรายต่อยัที่ลำตัวต่อยซ้ายที่ลำตัว
ย งไม่ถนัดครับคอนเทรัส
ต่อยซ้ายที่ลำตัวอีกทีหนึ่งเข้าซ้ายต่อยซ้ายที่ลำตัวนะครับอิสราเอลพยายามเตะต่อยที่ลำตัวต่อยซ้าย
ยังพริ้วอยู่ ยิงขวาแหมแต่ชักเริ่มเบาเลยครับหมัดคอนเทรัสโดนเข้าไปหนักๆยิงซ้ายอีกหมัดหนึ่งเขาทราย
จะต่อยขวาอิสราเอลฮุกขวาไม่โดนนะครับเขาทรายต่อยซ้าย เขาทรายเดิน จี้เข้ามาตาบวมนิดๆ
ยิงซ้ายโอ้โห แต่ต้องระวังนะครับแหมคอนเตรัสนี่
ต่อยหมัดซ้าย
จังหวะดักนี่อันตรายครับหมัดเคาน์เตอร์เนี่ยครับ
จะเผด็จศึกไร้ทราย ต่อยซ้ายที่ลำตัวอิสราเอลปัดป้องครับเขาทรายต่อยซ้ายอีกทีนึงต่อยขวาที่หน้า อิสราเอลต่อยขวาที่หน้าของเขาทรายบ้าง
เขาทรายนี่ก่อนไปชกนี่ประกาศนะครับว่าจะน็อกคอนเตรัสไม่เกินยกเจ็ดนะครับแหม
เดินจี้เข้ามาต่อยซ้ายที่ลำตัว แยกออกมาอิสราเอลยัดซ้ายออกไปเขาทรายยัดขวาบ้างอิสราเอลยัดซ้าย
ตอนนี้นี่ยกสี่ครับ เริ่มเป็นน้ำเป็นเนื้อโดนขวาอาซ้ายล่างขวาบนครับคอนเตรัสหน้าสะบัดไปเลย
เป็นหมัดซ้ายแน่นทีเดียว
ยังไม่เข้าจุดครับ เขาทราย
ซ้ายเดินจี้เข้าไป
แหมแกไล่มวยน่ากลัวจริงๆครับเนี่ยเดิน
ต่อยซ้ายทีนึง วิ่งหมัดขวา
ค้ำเดินบี้นี่ครับแหมภาพยับหน่อยนะครับ
เอชักปอกแตกเหมือนกันครับในยกที่สี่เขาซ้ายต่อยซ้ายที่ลำตัวอีก
มวยชกกันไป เกือบสี่สิบปีครับ เขาทรายยิงหนึ่งสองโอ้โหเอาครับคอนเตรัสชักชักโหยครับโดนเข้าไปเยอะนะครับยกนี้ เขาทรายนี่บี้ไม่ให้หายใจหายคอครับ ตัดลำตัวอีกโอ้โห
ซ้ายเดินจี้ออกมาอีก
โดนเข้าไปนี่เอวอ่อนๆเอวบางๆคอนเตรัสนี่
ซ้ายต่อยซ้ายต่อยขวาที่ลำตัว
เอวอ่อนไปอ่อนมาครับดูเขาซ้ายยิงซ้ายขวาคอนเตรัสนี่พยายามโต้ครับ
ขวา ซ้ายทีหนึ่ง
อัปเปอร์คัต เขาซ้ายตุยล่างอย่างเดียว
ที่หน้า
ข้างล่างเนี่ยดูที่มุมนะครับแหมเฮียแม่
ฮุก เขาซ้ายบ้าง
นี่ช่างภาพนี่คุณมนวีระนะครับอดีตผู้สื่อข่าวเดลินิวครับอยู่ข้างเฮียแม่นั่น
จี้เข้าไป
คุณมนติวีระประวัติครับเอาครับเขาซ้ายยิงขวาคอนเตรัสล่วงลงไปแล้ว
เดี๋ยวพยายามใช้หมัด
แต่ว่าหมดยกพอดีครับโบโรเข้าส่งเข้ามุมไปเลยครับไม่นับ
ซ้ายต่อยซ้ายต่อยขวาอิสราเอลล้มลงไปนะครับ
คุณมนตรีวีระประวัตินี่เคยเล่าให้ฟังนะครับว่าแหม
หมดยกนะครับหมดยกที่สี่
วันนั้นนี่ไปคูราเซาคราวนั้นนี่บินกันโอ้โหนั่งเครื่องบินเป็นเกือบสามสิบเที่ยวอะครับบินไปบินมา
ห้า เช็ดพื้นที่บริเวณมุม
ต่อเครื่องเอ่ยอะไรเอ่ยครับไปกลับนี่โอ้โห
เขาทรายพยายามตัดกำลังอิสราเอลคอนเทรัส
นั่งเครื่องบินกันเพลินไปเลยครับเอาครับยกห้าครับดูกันต่อ
และ โดยเฉพาะหมัดซ้าย
มวยคู่นี้กำหนดสิบห้ายกนะครับแต่ว่า
ตัวของอิสราเอลนั้น
หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าไม่มีครับจบที่ยกนี้ครับ
นะครับยกที่ห้าเริ่มขึ้นแล้ว
ดูครับวันนั้นนี่แฟนมวยชาวไทยที่ดูการถ่ายทอดสดน่าจะยังจำได้ครับ
ซ้ายขวา
ว่าจบยังไงครับโอ้โหเขาทรายลุยแล้วครับตุยล่าง เริ่มไม่เกรงหมัดของกอนเตรัสแล้วครับ
ต่อย
ติดติดแล้วครับเขาซ้ายซ้ายอัดลำตัวอัดลำตัวอีกสองหมัด
ยัดซ้าย
โอ้โหงอครับกอนเตรัสยิงซ้ายหมัดหนึ่งกอนเตรัสสุดลงไปแล้วครับโอ้โห
เอาซ้ายต่อยซ้าย
สุดจะทานทนครับโดนเข้าไปชุดใหญ่
เดี๋ยวปิดป้องแล้วหลบออกมาได้
ดูข้างล่างเฮกันใหญ่เฮียแม่บอกเดี๋ยวครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งขึ้น <laughs> บอลเข้านับเก้าครับแล้วก็โบกมือครับโอ้โหคอนเตรัส
ไปต่อย ลำตัว
ว่าเหมือนโดนเข้าไปกึ่งกึ่งนะครับกึ่งกึ่งลิ้นปี่เหมือนจะตวัดขึ้นคางครับอาการงงเลยครับลุกไม่ขึ้นนะครับคอนเทรัสก็เป็นนั้นว่า เขาทราย แกแล็กซี่ครับป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกเอาไว้ได้ครับชนะ ที เค โอ ไปในยกที่ห้านะครับเวลาห้าสิบสามวินาทีครับ
การยุติการชกนะครับ
แหมโอ้โหดูครับแฟนมวยเจ้าถิ่นนี่ตะลึงกันหมดนะครับ
ทีในยกที่
คอนเทรัสนี่โดนเข้าไป หนักจริงๆนะครับโอ้โหลุกไม่ขึ้นเลยครับ
และเป็นการแพ้น็อกครั้งแรกของ
และนี่สุภาพสตรีที่ถือกล้องด้านหน้านี่คุณแม่ของจีน่าครูซนะครับแหม
ลุกนะครับ อิสราเอล
เรียกว่านี่เป็น สนิทสนมกับทีมงานของเขาทรายเลยครับในการไปป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกคราวนั้นนะครับ
จริงๆโดนเข้าไปหลาย
โอ้ส่วน คอนเทรัสนี่โอ้โหโดนเข้าไปเยอะแต่ว่าอีกสามปีต่อมาเขาก็ขึ้นไปก้าวขึ้นไปเป็นแชมป์โลกแบนตัมเวทนะครับ ของ ดับเบิลยู บี โอ แล้วก็ ดับเบิลยู บี เอ ด้วยนะครับดูภาพช้าอีกทีครับ โดนตุยเนี่ยดูครับหนักๆทั้งนั้นนะครับ สามสี่ หมัดตรงนี้นี่โอ้โหเนี่ยงอเห็นเห็นครับ แล้วก็ซ้ายมาสุดท้ายเนี่ยครับเหมือนจะ ตวัดเข้าไปนี่หรือจะเข้าลิ้นปี่แล้วคอนเทรัสหายใจไม่ทันนะครับ เหมือนจะลุกขึ้นมาแล้วทรุดกลับลงไปใหม่นะครับตอนจังหวะที่บโรเข้านับกำลังจะครบสิบเนี่ยแหละครับ นี่ครับลงไปคลานสี่เท้าเลยครับ แต่อย่างที่เรียนครับเขาก็ก้าวข้ามรุ่นขึ้นมาในภายหลังแล้วก็ได้เป็นแชมป์โลกแบนตัมเวทสองสถาบันนะครับแต่ว่าสุดท้ายต้องเลิกมวยไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับเนื่องจากชกเสร็จแล้วมีอาการวูบครับก็ต้องเลิกมวยไปโดยปริยายนะครับ และในภายหลังนี่เจ้าตัวไปเล่นหนังด้วยนะครับปี สองพันหก นี่ภาพยนตร์เรื่อง Apocalypto ครับแหม กำกับโดยเมลกิฟสันครับเรียกว่าเป็นดาราฮอลลีวูดไปเลยครับแต่ว่าเล่นอยู่เรื่องเดียวครับ อิสราเอลคอนเทรัสส่วนเขาทรายวันนั้นนี่ก็เนี่ยครับชื่นมื่นเลยครับป้องกันตำแหน่งป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกเอาไว้ได้สำเร็จนะครับ เอาละครับสัปดาห์หน้าจะเป็นมวยโลกความทรงจำคู่ไหนก็ติดตามกันนะครับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ